สภาวะธรรมก็คือความรู้แจ้งนั่นแหละ ความรู้แจ้งแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเป็นผู้มีปัญญามาก ฟังพิจารณาโยนิโสเข้าใจไปทีละหน่อย มันเบา มันเข้าใจแล้วมันเบา นี่แหละคือสภาวะธรรม มันเบา ยิ่งฟังยิ่งเคลียร์ ยิ่งเข้าใจ ยิ่งเห็น ยิ่งคลาย ยิ่งเบา มันเบา แต่มันไม่ได้โพล่ง ไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นที่มันระเบิดขันธ์ห้าระเบิดแตกละเอียด แต่มันยิ่งฟังยิ่งเบา ยิ่งเบา ยิ่งคลายออกจากความคิด คลายออกจากมโนภาพ คลายออกจากอารมณ์ คลายออกจากอาการรู้ ยิ่งเข้าใจยิ่งคลาย คลาย จนมันมีความรู้สึกว่า มันจะรู้ขึ้นมาเองนะ ว่าหลุดแล้ว อุปมาเหมือนกับว่า เขาเอายางเหนียวมามัดเราไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง เราก็พยายามยืดตัว ยืดยางเหนียวนั้น เราก็ยืดเล่นไปบ้าง ยืดไปยืดมา ยืดเล่นๆไปงั้นแหละ ยืดไปยืดมายางก็ขาดออกทีละเส้นสองเส้น เราก็รู้สึกเออ มันขาดก็ช่างมันเถอะ เราก็ยืดเล่นไปอย่างนั้นอย่างนั้นสบายสบาย ยางก็ขาดออกขาดออกขาดออกจนขาด ปัง เรามารู้ตัวอีกที เอ้า มันไม่มียางแล้วนี่ เอ้า แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรต้องมาเกาะต้นไม้ต้นนี้อีกแล้ว ก็เดินเล่นออกจากต้นไม้ต้นนี้จบแล้ว มันหมดสิ้นสงสัย มันรู้ว่ายางขาดออกหมดแล้ว มันไม่ได้หวือหวาอย่างใครเขา แต่มันรู้แจ้ง มันประจักษ์ว่าไม่เกิดแล้ว พระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่ถาม และมันเป็นแบบนี้จนวันสุดท้ายเลย มันไม่มีความสงสัยแม้แต่เสี้ยวธุลี มันไม่ต้องรักษาจิต แต่ถ้าพวกเรายังรักษาจิตอยู่ ประคับประคองจิตให้จิตสะอาดอยู่ บริสุทธิ์อยู่ นั่นก็ยังไม่ใช่ ถ้าพวกเราจบ มันก็คือจบ เราจะไปเรียน เดี๋ยวจะจบป หก คือถ้าจบป หก คือมันต้องเลิกเรียนถูกไหม เอ๊ะ ฉันว่าฉันจบแล้วแหละ แต่ฉันขอไปอยู่โรงเรียนก่อนนะ ฉันว่าฉันจบแล้วแหละ ฉันเข้าใจว่าฉันจบนะ แต่ฉันขอไปอยู่ป หก เหมือนเดิมแหละ ขออยู่ดูไปเรื่อยๆ เผื่อมันไม่จบ มันไม่มีหรอกแบบนี้ มันไม่มีเผื่อ จบก็คือจบ เข้าใจนะ ทีนี้อีกแบบหนึ่ง แบบที่มัน แบบที่เรียกว่าเป็นแบบพุทธภาวะ ระเบิดแตกละเอียดเลย เป็นแบบที่หลายคนเป็นมาก เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็น มีน้อยมากที่จะเป็นแบบเรียบง่าย เรียกว่าพวกนี้เป็นประเภทมีปัญญาเยอะแล้วมันค่อยๆคลายคลายคลายแล้วก็หลุด พวกนี้เป็นแบบน้อยมากที่จะเป็นแบบนี้นะ และแบบนี้ก็เป็นแบบที่ไม่มีอะไรหวือหวา เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีพุทธภาวะที่อัศจรรย์อะไร ส่วนผู้ที่มีพุทธภาวะที่อัศจรรย์ก็คือว่า ขณะที่พวกเราเห็นความคิด เห็นไปเรื่อยๆเห็นจน จนมันรู้ว่าความคิดที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาหมดเลย มันเห็นเสียงที่พูดในใจนี่นะเนี่ยเหมือนที่เห็นว่าตัวเองกำลังอ้าปากพูดอยู่เนี่ย ทุกครั้งที่พวกเราอ้าปากพูดกับใครทุกครั้งที่พวกเราคิดในใจมีเสียงพูดในใจอ่ะ มันเห็น แล้วมันเกิดน้ำตาไหลโพล่งขึ้นมาเบาโล่งเลยมันก็บินได้เลย นี่คือพุทธภาวะประเภทหนึ่ง น้ำตาแตกน้ำตาร่วงร้องไห้ร้องแบบเอาไม่อยู่ร้องไห้เป็นเด็กเลยบอกให้ ทีนี้รู้ต่อไปจนเห็นว่าอารมณ์ก็ไม่ใช่เราความคิดสร้างเรื่องทั้งหมด มันเบาโล่งมันอัศจรรย์ขึ้นมาน้ำตาไหลร้องไห้ฟังเทปคำบางคำพอได้ยินปึ๊กน้ำตาไหลร้องไห้เลย แล้วเดินไปเดินมา มันก็เห็นความคิดอยู่ตลอดนั่งก็เห็นนอนก็เห็นทำอะไรเห็นความคิดอยู่ตลอดเลยหลับอยู่ยังเห็น ขั้นนี้เป็นขั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเห็นตลอดต่างคนในต่างเกิดพุทธภาวะเยอะนะ พอถึงขั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเห็นตลอดเวลา ขั้นนี้เป็นขั้นที่มันจะเห็นความคิดเหมือนคนฟุ้งซ่านเลยแหละมันจะปั่นของมันอยู่ตลอดเวลา มันจะเกิดความรู้มากมายมหาศาลเลยนะเบาโล่งด้วยแต่ว่ามันยังเห็นความคิดตลอดอยู่มันยังเหลืออยู่หน่อยนะมันรู้สึกว่ามันยังไม่หมดแต่มันเข้าใจหมดแล้วนะแต่มันเหลืออยู่มันรู้อยู่ว่ายังไม่หมด มันเหลือตรงที่เข้าใจนั่นแหละ เข้าใจหมดแล้วนั่นแหละที่มันเหลือใครเข้าใจ คำถามใครเข้าใจ ใครรู้ ใครรู้ว่าเข้าใจ ใครเข้าใจ คนที่ใกล้แล้วได้ยินคำนี้ระเบิดตอนนี้เลยปึ้ง มันจะเหมือนกับว่าโยนระเบิดเข้ามากลางหน้าอกแล้วมันระเบิดแตกละเอียดอะ ความรู้สึกว่าเป็นคนระเบิดออกหมดอะ เราจะเห็นเลยว่ามันระเบิด ทีนี้ตอนที่ระเบิดนะ เราจะร้องไห้แบบเอาไม่อยู่เพราะมันแรงมาก จิตมันถูกกระชากออกจากขันธ์ห้า แยกเป็นคนละส่วนเลยระเบิดขาดสะบั้นออกจากกัน และมันไม่เคยเจอสภาวะอย่างนี้ จิตไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ มันได้รู้ด้วยความที่มันปรารถนาอย่างแรงกล้า ผู้ที่เกิดภาวะแรงๆแบบนี้คือผู้ที่เป็นผู้ปัญญาน้อย เป็นผู้ปัญญาไม่ต้องเยอะอะไรมากมายเลย เข้าใจไปเรื่อยๆฟังปราชญ์ผู้ที่ท่านมีปัญญามาชี้เข้าใจเข้าใจแบบสบายๆแต่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าจะพ้นทุกข์ไม่เกิดจะแจ้งให้ได้เนี่ย ความปรารถนาอย่างแรงกล้านี่แหละ เวลามันหลุดออกมาได้มันจะระเบิดแรงมากเลยนะบอกให้นะ เวลาขันธ์ห้ามระเบิดมันแตกละเอียดเลยขันธ์ห้าบอกให้ เราจะเห็นอวิชชาพังทลายออกจากจิตด้วย คือเห็นความโง่ทำไมเรามันโง่แบบนี้เราไม่เห็นว่าโลกใบนี้เป็นของเปล่าเลย แล้วรู้ว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นความใสๆบริสุทธิ์ที่กลืนไปทั้งจักรวาลเลย มันไม่รู้จะพูดกับมนุษย์ยังไงเพราะตรงนี้มันไม่มีภาษามันไม่มีเสียง ตอนนี้เราอาศัยเสียงในการสื่อสารใช่ไหมแต่ธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีเสียงอะ พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีเสียงจึงต้องอาศัยเสียงในการสื่อสาร พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีมโนภาพเราถึงมาอาศัยการนึก คือการปรุงแต่ง ธรรมชาตินี้ไม่มีอารมณ์เลย มันไม่มีอารมณ์เฉยๆไม่มีอารมณ์สุขไม่มีอารมณ์ทุกข์ไม่มีอารมณ์สงบมันไม่มีอารมณ์ธรรมชาติเนี่ย เราถึงมาอาศัยอารมณ์ไง แล้วเราก็หลงกับอารมณ์อยากได้อารมณ์สงบอยากได้อารมณ์เฉยๆอยากได้อุเบกขาจิตปรุงแต่งทั้งหมดเลย พวกเราไม่มีวันเข้าใจจนกว่าจะมาเป็นแบบนี้นะ